สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบโจทย์สำหรับท่านใดที่มีคำถามว่า ถ้าเกิดใช้ไส้กรอง Xiaomi หรือไส้กรองกลมๆแบบนี้เป็นของปลอมดีไหมหรือต้องเป็นของแท้อย่างเดียว แล้วก็พัดลมขนาด 8 นิ้วหรือ 6 นิ้วหรือขนาดไหนดีนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆมาตอบคำถาม ผมลองทั้ง 2 แบบแล้วแหละ ทางซ้าย 8 นิ้วทางขวา 6 นิ้วนะครับ ไส้กรองตรงนี้จะมีวงรอบอยู่ตรงนี้ สุดท้ายเลยผมลองทั้งหมดแล้วเจอว่าถ้าเกิดเป็นไส้กรอง 8 นิ้ว คุณจะต้องมีส่วนที่ทำหน้าที่เป็นกรวยนะครับ หน้าที่ที่จะทำให้เขาลดระดับมา เป็นเท่ากับปากของไส้กรองนะ ฉะนั้นคุณจะต้องมีชามหรือกระมังเป็นรูปทรงกรวยแบบนี้นะครับจำเป็นต้องหามาใส่ แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้เขาดึงลมออกจากไส้กรองไม่สุดกำลัง ผมลองทดสอบดูแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเอาพัดลม 6 นิ้วมาใส่พอดีเป๊ะเลย แล้วเวลาเรายกขึ้นลมจะแรงขึ้น ถ้าเกิดว่าเอาใส่ลงไป ลมก็จะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่ฝุ่นเต็มด้วย แต่ตั้งแต่แรกเลยที่ผมเจอก็คือทั้ง 2 รุ่น 2 พัดลมนี้ ลมออกมาจากไส้กรองไม่ได้แรงสุด พอเรายกออกจากไส้กรองลมก็แรงมากขึ้นนะครับ หมายความว่าเขาดึงออกมาได้ไม่สุดกำลังอยู่แล้ว เนื่องจากว่าไส้กรองกรองลมเอาไว้นะครับ สุดท้ายกลายเป็นว่าที่ผมใช้ผมชอบใช้ 6 นิ้วมากกว่า เพราะว่าใส่ 6 นิ้วเข้าไป ลมก็ออกมาปกติ ได้ลมแรงสุดเท่าที่คิดว่าไส้กรองจะจ่ายได้ แล้วก็ใช้ได้พอดีปากของไส้กรองนะครับ คุณก็หาฟองน้ำมาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาพัดลมมาวางนะครับ ถือว่าเยี่ยมพอดีเป๊ะออกแบบมาให้เข้ากันได้พอดีนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดมีคำถามว่าจะซื้อพัดลมขนาดเท่าไหร่ดี ผมแนะนำเป็น 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วตอบโจทย์พอดีราคาถูกกว่าด้วย แล้วก็สามารถที่จะเอามา DIY แบบนี้ ตั้งไว้มุมห้องครับ ทนมากๆนะครับ อันนี้คุณก็ปรับเองปรับให้พอดีนี่นะครับ พัดลมออกแบบมาให้ถึกทนสุดๆเลย คุณก็หาอะไรมาลองกันที่มันสั่นกันเลื่อนเล็กน้อย สังเกตดูครับ ตอนนี้ เสียงจะมีแค่เสียงลมผ่านไส้กรอง ปกติพัดลมดูดอากาศเขาไม่มีเสียงอยู่แล้ว เสียงเบามาก ตามผนังตามอะไรที่เราติดไว้ก็ไม่มีเสียงนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่คิดว่ากำลังมองหา DIY แบบนี้ ซื้อพัดลมดูดอากาศราคาประมาณ 700-800 นะครับ แล้วก็ไส้กรองอีก 500 รวมทั้ง 2 ตัวนี้ไม่เกิน 1,500 ใช้งานได้เต็มที่ครับ ใช้งานไปเลยจนกระทั่งลมไม่ออกหรือลมออกเบา คุณต้องจำไว้นะ ตั้งแต่ตอนแรกที่คุณใส่เนี่ยลมแรงแค่ไหน หลังจากนั้นมาเทียบอีกทีถ้าเกิดลมลดลงหรือลมไม่มีแสดงว่าไส้กรองเต็มนะครับ สังเกตดูตรงนี้จะมีฝุ่นเยอะมากเลย ผมจะต้องหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ อย่างน้อยๆคือในห้องควรจะ PM 2.5 ลดลง ตอนนี้ 42 นะครับ สังเกตดูถ้าเกิดว่า PM ลดลง ลมออกจากตัวไส้กรองตรงนี้ PM 2.5 มีค่าลดลงแสดงว่าในห้องของคุณโดยรวมก็จะ PM 2.5 ลดลงด้วย ปล่อยทิ้งเอาไว้ทั้งวันเลยครับ เสียบไว้แบบนี้สุดๆไปเลยทำงานหนักเต็มที่ไปเลยเนี่ยครับ สังเกตดูลมที่ออกมา PM 2.5 มันลดเพราะว่ามันกรองเอาไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ ยืนยันครับ ก็เอามายืนยันประสบการณ์การใช้งานอันยาวนานของผมทำมาประมาณ 4 ปี แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองมาเรื่อยๆ ไส้กรองตัวนี้ที่เห็นอยู่น่าจะประมาณ 2 ปีกว่านะครับ ใช้งานบางครั้งเป็นครั้งคราวเฉพาะตอนนอนเท่านั้น ก็ถือว่าโอเค ยืนยันครับว่าใช้งานได้ดีเป็นรุ่นนี้นะครับ 6 นิ้วแล้วก็ไส้กรองกลมแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ